จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมฝนตกไหมพี่หน่อย
โอ้โหกำลังได้ feel เลย
เออได้ feel นี่คืออะไรฮะ
บรรยากาศเย็นอยู่คนเดียวด้วย
เออ โอ้ยแล้วฟังเรื่องราวแบบอย่างนี้ไปด้วยก็แบบว่าอาจจะวังเวงนิดหนึ่งหรือเปล่า วังเวงวิเวกโหวเหว
ไม่
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมีไอ้ไข่อยู่เป็นเพื่อน
อ่านะวันนี้มีเรื่อง คืนอะไรคืนแก้บน
เพลงแก้บนจ้ะ
คืนแก้บนเรื่องราวเป็นยังไงครับพี่หน่อย
ก็ สวัสดี
ครับ
รายการคืนลอยอังคารทุกท่านนะคะแล้วก็
ครับ นะ
เรื่องเนี้ยมันเป็นประสบการณ์ตรงแล้วก็มีพี่โยมแล้วก็กลุ่มเพื่อนประมาณ
อืม
4-5 คนอะอยู่
ครับ
ในกลุ่มด้วย ก็วันนั้นปีที่แล้วมั้งที่ไป ช่วงประมาณต้น ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ที่ไปกับเพื่อนที่ไปบ้านเพื่อนที่นครปฐม
ครับ
แล้ววันนั้นก็คือว่าเหมือนเพื่อนที่เรียน ประถมด้วยกันมาตั้งนานน่ะ
ฮะ
ก็คือแบบไม่ได้เจอกันก็ติดต่อกันได้ผ่านแอป สีฟ้าเนาะ
อืมอืมครับ
ก็ได้คุยกันก็เลยนัดแนะกันว่าไปหาเพื่อนที่นู่นเขามีการดื่มกินกันไปปุ๊บ พี่ก็มองตอนนั้นแถวบ้านเขาอาจจะปลูกเขาเรียกอะไรอะไร่อ้อยเขาจะมีไร่อ้อย
ครับ
แต่ช่วงนั้นคือเขามาตัดอ้อยหมดละมันก็จะเตียนโล่งหมดทีนี้พี่ก็มองฝั่งตรงข้ามเขาบอก
อืมอืม
พอดีน้องชายเพื่อนเราบอกว่า บอกพี่หน่อยพี่หน่อยต้นไม้น่ะเห็นไหมเห็นต้นตาลสองต้นไหมเขาว่าอย่างนี้บอกทำไมอ่ะคนเขาไปขอหวยอ่ะถูกทุกคนเลยนะเคยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
เขาก็เล่าประวัติว่าเคยแบบพวกหนีการพนันนี่แหละหนีการวิ่งหนีแบบ หนีตำรวจมาแล้วก็ไปหลบอยู่แถวนั้น
ครับ
พอดีมันจะมีป้ายเหมือนแบบป้ายงานวัดงานอะไรนี่แหละแล้วเป็นรูปหลวงปู่ หลวงปู่แถว แขวนอยู่เขาก็เลยยกมือไหว้แล้วก็ยกมือไหว้เจ้าที่บอกว่าถ้าอะไรลูกหนีพ้นตำรวจนะถูกรางวัลที่หนึ่งนะลูกจะมาทำศาลพระภูมิอะไรให้อะไรอย่างนี้ไง
อืม
เช้าก็วันนั้นเขาก็ถูกจริงๆเขาก็มาทำแบบเหมือนศาลเพียงตาคล้ายๆแบบศาลตายายอะตรงนั้นให้
อืมครับ
เขาก็อันนี้คือประวัติที่น้องชายเพื่อนเล่าให้ฟัง เสร็จแล้วทีเนี้ย ถามว่าคนเราอ่ะก็มีดื่มมีดิ้งกันแล้ว
ฮะ
ทีนี้ก็จะมี ลุงนี่ก็คือเขาก็จะเป็นศักดิ์เป็นลุงของ เพื่อนพี่เนาะ
อืม
ทีนี้แกก็ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นสัปเหร่อเก่าแกก็จะมีแบบคนเขาเรียกอะไรก็มีวิชามีคาถาอะไรอย่างนี้ของแกเนาะ
อืม ครับ
ทีนี้วันนั้นก็เลยพากัน ดื่มละ อ่ะ ลาท้าหวยกัน
อืม
ก็เลยพากันไป ต่างคนก็ต่างเมา อีกคนก็หอบเสื่ออีกคนก็หอบแป้งอีกคนก็หอบน้ำอีกคนก็หอบธูปไป พี่นะถือแต่แก้วเบียร์ไปคนเดียวอ่ะเดินไปทีเนี้ย
อืมครับ อ่า
พวกพี่ยมพวกอะไรก็เขาพากันเดินไป
ครับ
ก็ ลุงศักดิ์เนี่ยแกก็เป็นสัปเหร่อนี่แหละแกก็ จะขึ้นไปแบบว่าเหมือน เคยเห็นแบบ ต้นโพเป็นกาฝากของต้นตาลไหม คือเหมือนว่าต้นโพมันโอบกอดต้นตาลเพื่ออาศัยต้นตาลอ่ะเกาะต้นตาลแล้วมันก็เติบโตอยู่ตรงนั้นอ่ะแต่ว่ามีต้นตาลอยู่ตรงกลางอ่ะเหมือนคล้ายๆว่ามันเป็นกาฝากเกาะต้นตาลต้นนั้นอ่ะเป็นต้นตาลคู่
เอาเหรออืม อ่า อ่า
แล้วทีนี้ แกก็ขึ้นไปทำพิธีอะไรอ่ะทุกอย่างแล้วก็พากันเทน้ำก็จุดธูปจุดอะไร ทุกคนก็เอาแป้งโรยโรยโรยก็ถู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 ไปเนาะ คนโน้นก็ถูแล้วถูอีกถูแล้วถูอีก พี่นี่ก็เริ่มได้ที่ละ
อืม
กับเพื่อนอีกคนนึงเดินไป เพื่อนพี่คนนี้เขาก็แบบเป็นคนแบบเขาเรียกอะไรนะ คล้ายๆคนปากไวอ่ะ
อืมอืม
เขาเลยบอกว่า เฮ้ยมึงไม่ไปขูดเหรอ ก็เลยบอกว่าโอ๊ย ไอ ตัวเพื่อนพี่บอกว่าแน่จริงก็ให้มาเห็นสัก3ตัวตรงๆซี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เสร็จแล้วทีนี้พี่เลยบอกว่า ไอ้เลยบอกว่าเนี่ย ขูดไปอ่ะก็เหมือนผิวหนังคน
อืม
ยิ่งถูก็ยิ่งเจ็บเดี๋ยวก็ถลอกปอกเปิกไปเป็นแผลอีก ไหนๆก็ไหนๆละ
อืม
ถ้าจะให้โชคกันจริงๆอ่ะ เอาเห็นให้เห็นเป็นตัวเลขเลยพี่ก็พูดขึ้นไปอย่างนี้เนาะเพราะคนมันมีดื่มไปแล้ว
อืมอืม ครับ
เห็นเป็นตัวเลขไปเลย พอพี่พูดขึ้นคำนั้นปุ๊บ เสร็จแล้วปุ๊บอะตรงที่เขาพากันทาแป้งไว้อะ
อ่า
พี่มองอะ นึกให้นึกเคยเห็นแบบ เสื้อสะท้อนแสงที่เป็นสีเขียวพวกที่ทำงานเพื่อเทศกิจไหม
อ่าอ่าเคยเห็นครับครับ
มันจะเรืองแสงอย่างนั้นอะแต่มันเป็นสีเขียวอ่อนๆอะ
อืม อ่า
เลขที่พี่เห็นอะเป็น29
ครับ
พอพี่เห็นเป็น29แล้วปุ๊บทีเนี้ย พี่ก็ไม่พูดพี่ก็เฉยพี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรพี่ก็บอกว่ากูได้แล้ว พี่ก็เดินกลับมาพอเดินกลับมาทุกคนก็พากันเดินกลับมาที่นั่นนะกลับพากันมานั่งเขียนห้วยเขียนอะไรกันนี่แหละคนนู้นก็เห็นเป็นตัวนี้คนนี้ก็เห็นเป็นตัวนี้
อ่า
เอาไปเอามาก็หลังจากวันนั้นได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งหวยออก พี่ไปถูกเลขท้าย29จริงๆ
เออ อืม
ถูกพี่ถูกไปแค่พี่เล่นไปไม่เยอะพี่เล่นไปแค่50
เออ
บาทมันซื้อติดไม้อ่ะ
เออเออ
แล้วทีเนี้ย แล้วเราเล่นใต้ดินอ่ะ
ครับ
ถูก 3,000 กว่า
เออเออ
ตาย
ครับ
พูดไปแล้วคือต้องไปแก้บนให้เขาสิ่งที่พี่บนไว้คือจะ
อืม เออเออ
บนนางรำ
อื ม
คู่หนึ่ง
อืม
แล้วก็บน หมาคู่หนึ่ง คือแบบบนทุกอย่างอ่ะมาลัยแล้วก็ทั้งผลไม้ทั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อืม
ตายทีนี้เงิน 3,000 กูต้องมานั่งค่ารถไปนครปฐมโอเคในเมื่อเราพูดไปแล้วอ่ะเราถูกไปแล้ว
อืม ครับ
เราก็ต้องไปทำตามที่บอกใช่ไหม
ครับ
พอช่วงนั้นพี่ก็กลับพี่กับพี่ยมก็พากันไป พอไปเสร็จแล้วคนอื่นพี่เลยถามว่ามีใครไปด้วยไหมจะไปแก้บน ทุกคนต่างก็ไม่มีใครไปพากันนั่งกินรอพี่อยู่ตรงใต้ต้นมะขามระยะห่างจาก บ้านเพื่อนพี่มาถึงต้นมะขามนี่ก็ประมาณเกือบ50 เมตร50 เมตรได้อ่ะ
อืม
มัน50 50-60 เมตรได้อ่ะถือว่าไกล แล้วก็ทีเนี้ย พี่ก็พากันไปกับพี่ยม2 คนช่วงจังหวะนั้นอ่ะ พี่ก็ ครั้งแรกที่พี่ไปหาพี่ไม่เห็นศาลเพียงตาเลยนะ
ครับ
ไม่เห็นศาลตายายเลยนะ
อืม
พอทีนี้พอพี่ไปเห็นปุ๊บเนี่ยปุ๊บอ้าวตามีศาลตายายจริงๆจู่ๆพี่ก็เอามือไปคว้านล้วงออกมาปุ๊บเป็นตายาย จริงๆนอนแบบ คือแบบเหมือนไม่มีการดูแลการ ทำอะไรมาก่อนอะไรอย่างนี้ไง
อืม
แต่ก็เห็นของพวกที่ว่ามีของเซ่นไหว้พวกน้ำแดงพวกอะไรอย่างนี้น้องวางไว้อยู่แต่ว่ามันก็เหมือนแบบนานแล้ว
ครับ
พี่ก็เลยไปทำความสะอาดเช็ดปัดกวาดล้างถูทำให้ใหม่ปุ๊บ ก็เอาตายายเช็ดไปวางไว้เหมือนที่เดิมปุ๊บ นี่ก็ว่าอุ้ยตาก็หล่อหล่อเนาะยายก็สวยสวยอะไรอย่างเงี้ยนั่งคู่กันนะตาจ๋ายายจ๋ามีโชคมีลาภอีกก็จะมาทำให้อีกนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็วางผลไม้วางน้ำแดงวางอะไรเสร็จแล้วปุ๊บ ช่วงจังหวะนั้นอะ พี่ยมแก ยืนอยู่ข้างหลัง แต่ว่า ตาพี่อะเหลือบไปเห็นอะคล้ายๆแบบเหมือนมีคนยืนมองพี่แต่ทีเนี้ยพี่หันไปพี่ก็คิดว่าเป็นพี่ยมพี่ก็ไม่ได้สนใจอะไร
อืม
แต่แล้วทีนี้พี่ก็ พอแบบขอพรพออะไรเสร็จแล้วปุ๊บ การปักธูปคนเราอะ ดินอะ มันดินถามว่าดินแข็งไหมมันก็ไม่แข็งอะเราเอาน้ำราดปุ๊บอะยังไงมันก็ต้องปักธูปได้ใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
แล้วทีเนี้ย ปักธูปยังไงก็ปักไม่ได้
อืม
จนพวกพี่วันถอยไปอีกสักพักอะ พี่ยมแกไปเห็นจอมปลวก เหมือนจอมปลวกล้างอะจอมปลวกเก่าแกก็เลยน้ำราดไปปุ๊บ ปักธูปยังไงก็ปักไม่ลง พี่ก็เลยว่าตาจ๋ายายจ๋า ลูกก็ทำให้ตามสัญญาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย พี่เลยปักอีกปุ๊บเหมือนในไปตะปักแบบอาศัยพิงแบบเนินดินอ่ะ
อืม
มันมีเดินดินใช่ไหมปักให้โอเคเพื่อจะไม่ให้มันล้มแต่ก็เหมือนว่าอาศัยว่าพิงไว้
อืม
แต่แล้วทีเนี้ยช่วงจังหวะพี่ไหว้อยู่ปุ๊บ พี่โยมอ่ะแกมัวแต่ เหมือนแบบว่าทำอะไรไม่รู้เกี่ยวกับตรงที่เขาเป็นจอมปลวกเก่าอ่ะ
ครับ
พี่นั่งไหว้อยู่ทีเนี้ยสิ่งที่พี่เห็นน่ะ เป็นคนอ่ะผิวดำเมี่ยงเลยนะ
อา
นึกถึงว่าลูกกระตาสีขาวๆอ่ะ
อา
ยื่นหน้ามาข้างพี่อ่ะ
อา
แล้วแบบแห่งแบบ คล้ายๆว่าก้มแบบแมนๆเหมือนชะโงกหน้ามาดูพี่แล้วก็แสยะยิ้มอ่ะ
อืม
ยิ้มผิวดำเมี่ยงพอพี่เห็นเท่านั้นแหละ
ครับ
พี่ไม่อยู่เลยค่ะพี่วิ่งบอกพี่ยอมอะไรเงี้ย
เออ เออเออๆ
พี่ แล้วคิดดูสิระยะ50 เมตรอะใจไหมตัวพี่จะสั้นๆพี่วิ่งอ่ะพี่ยมบอกว่าโอ้โห เมียกูนี่จะไปเป็นมารานักวิ่งมาราธอนแล้วแบบแป๊บเดียวถึงแล้วอ่ะ
อืม
พอถึงเสร็จแล้วปุ๊บพี่ยมแกก็ยังนั่งปักอยู่ตรงนั้น แล้วทีเนี้ยแกก็กลัวพี่แบบว่าไปตกหลุมกลัวแบบมันมืดเนาะทางมันมืดแล้วก็ ไฟฉายเขาอยู่ที่แกไง
อืม
ทีนี้มันก็ กลัวพี่แบบว่าเดี๋ยวพวกก็เจอสัตว์เลื้อยคลานเจองูเจออะไรอย่างเงี้ยแกก็อุตส่าห์ก็เลยวิ่งตาม
อืม
พอวิ่งตามแกเลยถามว่าเป็นอะไร พี่บอกไม่เห็นอะไรเลยเหรอ
อืม
บอก เห็น ก็เลยว่าพี่อ่ะก็เลยถามว่าพี่ผมเห็นอะไร
อา
แกบอกว่าแกเห็นอ่ะผู้ชายแก่ๆ
อา
เหมือนมายืนดูยืนอยู่ข้างหลังพี่เหมือนมองว่าพี่อ่ะกำลังทำอะไร
ครับ
เหมือนว่าคนไปทำอะไรที่บ้านของแกอะไรอย่างนี้ไง
อืมๆ
เป็นตายืนแบบยืน มือเนี่ยไขว้หลังไว้แล้วแกก็มองแต่ว่าลักษณะแกก็เหมือนไม่โกรธไม่อะไรนะมองแบบคนมองธรรมดาแล้วทำอะไรพี่ก็ทำของเขาทุกอย่าง
อืม
เพราะว่าความรู้สึกพี่ตอนนั้นพี่เหมือนเห็นแต่ทีเนี้ยพี่ยมว่าพี่เนี่ยวิ่งหนีอะไร เพราะว่ามันเป็นจอมปลวกเก่าที่ว่าพี่ไปนั่งว่าไหว้อยู่ข้างพี่ยมอ่ะ
ครับ
พี่เห็นเขาอ่ะชะโงกมาพี่ถึงวิ่งตอนนั้นอ่ะพี่มองทีแรกอ่ะพี่ก็คิดว่าเป็นเงา ถ้าเป็นดำๆแล้วพี่ถ้ามันไม่มีลูกตาสีขาวเลยอ่ะ
อืม อืม
พี่จะคิดว่าเป็นเงาพี่แต่นี่คือมันเป็นลูกตาสีขาว
ครับ อา
แล้วผิวมันดำเมี่ยงดำเหมือนถ่านอ่ะแล้วก็สะแยะยิ้มแล้วเห็นฟันสีขาวอ่ะนึกออกไหม
อื้อฮือ ครับนึกออก
เหมือนเงาะป่าแบบ
เออๆครับ
พอพี่เห็นอย่างนั้นน่ะพี่ก็ไม่อยู่พี่เลยเล่าให้แกฟังแกบอกว่า ไอ้ตรงนั้นน่ะเขาไม่เห็นแต่ว่าเขารู้สึกว่า เห็นน่ะมีแต่ตายายอ่ะยืนอยู่ข้างหลังพี่
ครับ
แล้วเงาที่พี่เห็นน่ะคือเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแล้วทีนี้ วันนั้นก็คือคุยกันอยู่ตรงนั้น พอคุยกันเสร็จแล้วปุ๊บเช้ามาพี่กับพี่ยมลองมาดูตรงที่พวกพี่ปักธูป
อืม
ตรงนั้นอ่ะมันเป็นจอมปลวกเก่าเหมือนเก่าแล้วมันเหมือนคล้ายๆว่าคน เอาไฟมาเผาแบบเขาเรียกไงเผา ฟางอ้อยพวกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะ กลบดินใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วทีนี้จอมปลวกนั้นอะมันก็ไหม้ไปด้วย
อืม
มันก็เลยเป็นเหมือนตะกอ เหมือนตอก อะไรเป็น เหมือนไอ้ปลวกแล้วมันแบบเหมือนไหม้แล้วมันดำอ่ะ
ครับ
พี่ก็เลยคิดว่าสงสัยเขาเป็นเจ้าที่อยู่ตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้พี่ช่วงจังหวะนั้นพี่ยมก็บอกว่าตอนที่เขาเห็นพี่วิ่งอ่ะก็เหมือนแบบเหมือนมีคนอ่ะวิ่งตามหลังพี่
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยเห็นพี่ไปแล้วเขาก็เลยวิ่งตาม แล้วทีนี้ เขาบอกว่าตอนที่ว่าพี่ไปทำอ่ะก็เหมือนเป็นตาน่ะแกมายืนอยู่แล้วทีเนี้ยพี่ยมไม่ก็ยังไม่กล้าบอกพี่กลัวพี่กลัวทีแรกอะกลัวพี่แบบว่าเห็นแล้วจะไม่ทำแต่ทำอะไรไม่เสร็จอะไรอย่างงี้ไง
อืมครับ
พอเล่าเสร็จแล้วปุ๊บนี่ทีนี้พี่ก็เลยถามเพื่อนพี่ บอกว่าตรงเนี้ยเคยมีอะไรไหมเขาบอกว่าอ๋อ แต่ก่อนนั้นก็เป็นป่าธรรมดาเลยแหละก็นานๆแบบช่วงไหนวันพระใหญ่อ่ะคล้ายๆเหมือนมีคนเอาแบบ ลิเกหรืออะไรอ่ะแบบเหมือนแบบ ลิเกมันลำอยู่แถวๆตรงต้นตาลตรงนั้นอ่ะ
อา
เพราะบ้านเขาอ่ะมันอยู่ติดกันไงมันเป็นในเขตบริเวณแถวบ้านเพื่อนพี่
อืม
แต่เพื่อนพี่มองไปทีไรอ่ะก็คือแบบไม่เห็น แต่เสียงดนตรีเสียงลิเกอ่ะมันอยู่ใกล้ๆกับที่บ้านแถวบ้านเขาอ่ะจนคนแถวนั้นเขาก็เข้าใจว่า
อืม ครับ
แถวบ้านเพื่อนพี่อ่ะมีงาน
อืม
ทีนี้ก็เลย เพื่อนพี่ก็เลยบอกว่าตั้งแต่มีคนเขาได้ยินเขาก็พากันเริ่มเอาแบบพวกนางรำพวกอะไรไปถวายก็พากันได้หวยได้อะไรมา
อืม
พอ ช่วงเป็นหน้าอ้อยมาปุ๊บคืออ้อยมันขึ้นสูงอ่ะก็ไม่มีใครไปไหว้
อืมๆ
ก็ต้องรอเป็นปี ถ้าตัดเตียนแล้วก็คือมีคนค่อยไปทำไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นี่แหละเขาก็เลยบอกว่า บางคนก็บอก เคยมีนะแบบว่าวัยรุ่นมาจากไหนไม่รู้ขับรถมาจอดเขาบอกว่าได้ยินเสียงลิเกแถวนี้มีเหมือนมีงานอะไรแถวนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนบอกว่าไม่มีแถวนี้ไม่มีเนี่ยได้ยินเสียงดนตรีอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เพื่อนบอกไม่มีแถวนี้ไม่มีมีแต่ป่าอ้อยใครจะมาเอาลิเกมาลงแถวนี้แถวนี้ไม่มีงานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เสร็จแล้วทีนี้ ก็ จนแบบ พอเพื่อนพี่เล่าให้ฟังว่าอ๋อไม่น่าล่ะทำไมแบบพระแบนพระใหญ่อ่ะมันถึงแบบมีคนเล่นดนตรีเล่นแบบลิเกเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีคนเอานางรำเอาอะไรไปถวาย
อืม
จนถึงวันที่พี่เอาของไปถวาย เนี่ยเรื่องก็ประมาณเนี้ย
อืมนะฮะ จะต้องบอกว่าโอ้โหพี่เป็นอาร์มนะอำสลบอยู่ตรงนั้นแหละตอนที่เห็นตัวดำตาขาวสะแยะยิ้มอ่ะ <laughs> อำหลับอยู่ตรงนั้นแหละนะพี่อำไม่วิ่งหรอกนะ <laughs> วิ่งวิ่งไม่ทัน
โอ้โห พี่ นี่หุ่นนี่ยังอ่ะ ไอ้นี่เลย น้ำหนักเกือบ100
เออ
โล พี่โยมบอกว่าวิ่งนี่ไม่ถึง3
อืม
นาทีอ่ะถึงที่เลยอ่ะ
ไหว วิ่ง
จนแกบอกว่าวิ่งแบบว่า
4 คูณ 100
4 คูณ 100แบบวิ่งไวมากอ่ะ
ครับเออ
แล้วสิ่งที่แกวิ่งตามก็คือแกบอกแกเป็นห่วงกลัวพี่เหยียบงูเหยียบอะไรอย่างนี้ไง
อืม ครับ
แล้วทีนี้แกถึงมาเล่าให้ฟังว่า แกนะเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่ามีคนยืนอยู่ข้างหลังพี่แกถึงไม่กล้าเล่าให้พี่ฟัง
อืม เนาะ ครับ
ว่าเพราะว่าเห็นพี่กำลังทำความสะอาดกำลังเอาตากับยายเข้าไปจัดไว้อยู่มันเอานางรำเอาน้ำแดงเอาผลไม้ขึ้นเอา
อืม
ขนมหวานเอาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนวางให้ถวายท่านอะไรอย่างนี้ไง
ครับเออเออเออ
แกก็เห็นคนแก่ยืนอยู่แต่ทีเนี้ยพอจังหวะว่าพี่ยมแกปักธูปแกปักไม่ได้จนแกไปเห็นเหมือนจอมปลวกเก่าอ่ะน่ะแกเลยเอาน้ำไปราดเพื่อจะไปปัก
เออเออ ครับ
ช่วงจังหวะที่ว่าพี่ยมปักอยู่เนี่ย
อืม
ทั้งท่องคาถาท่องสวดมนต์สวดพระแม่ธรณีอะไรของเขาเขาก็ไม่รู้
โอ้โห อืมอ่าอ่า
พี่ก็ไปนั่งไหว้ข้างหลังแกเนี่ยแหละพอไหว้เหมือนว่า
อืม
งวดหน้าถ้าถูกหวยนะขอให้ถูกสัก3 ตัวตรงนะนู่นนี่นั่น
<laughs> อ่าอ่าอ่า
คนเรามาขอหวยใช่ไหมล่ะ
ครับ
พอพี่พูดขึ้นคำนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ไอ้คนตัวดำๆนี่แหละมาชะโงกอยู่ข้างพี่
อืม
ทีแรกพี่ก็คิดว่าเป็นเงาของพี่เพราะว่าพี่ก็มาแกตั้งไฟฉายไว้แล้วมันจะส่องมาแล้วเงาคนเรามันจะต้องสะท้อนอีกฝั่งหนึ่งถูกไหม
เออเออ ครับ
แล้วพี่ก็คิดว่าเป็นเงาของพี่พอพี่กำลังจะ หันไปอีกทีอ่ะ
อืม
นั่นแหละเป็นแบบตัวเกรียนแบบผิวดำตัวเกรียนตานี่ขาวแล้วก็ฟันนี่ยิ้มแสยะยิ้มแต่แบบเขาไม่ยิ้มแบบน่ากลัวนะเขายิ้มให้เหมือนยิ้มดีใจอะไรสักอย่างนี่แหละ
เออ อือหือ เออเออเออ
เป็นพี่นี่พี่ก็ไม่อยู่แล้วค่ะสตาร์ทเลยตอนนั้นอะไม่ต้องรอนับ1 ถึง 3เลย
<laughs> เออ
นั่นแหละก็เลยว่าเป็นคืนแก้บนที่พี่แบบว่าเจอกันจังๆเลย
ครับผมอ่าเอาไว้งวดต่อต่อไปไปขอหวยใหม่นะพี่
จ้ะ นี่ก็รอให้เขาตัดอ้อยก่อนถึงที่จะไปขอใหม่
<laughs> ไม่เข็ดนะพี่
ยังแต่ว่ารู้สึกว่า
เออ
ผีนี่มาบอกหวยพี่อะหลายรอบแล้วนะก็ถูกหลายรอบเหมือนกันนะ
ครับ โอ้โหสุดยอดพี่ดวงพี่ดีนะเนี่ยเออ
เออ โอ้แต่ก็ไม่อยากจะเจอ
ครับเออเออเออ
แล้วน้องอาร์มเคย ได้ยินไหมที่ว่าเวลาเราไปไหนอะถ้าเราเรียก
อืม
เหมือนว่าเรียกกลับบ้านอย่างเงี้ยถ้าไม่ระบุชื่ออะเขาจะตามมา
เออเออ จริงจริงเคยได้ยินอยู่แบบเนี้ย อ่าใช่เคยได้ยิน
เคยได้ยินใช่ไหม อืมนั่นแหละเดี๋ยวโอกาสหน้าพี่จะมาเล่า
อืม ได้เลยได้เลยโอเคจัดไปพี่นะครับวันนี้ขอบคุณพี่หน่อยมากๆเลยนะ
ให้ฟัง จ้า จ้า
นะฮะ
จ้า
ครับผมนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตาเสด็จอ่ะ